โอ้ สงสัยพายุใหญ่กำลังจะมาแล้วล่ะเจ้าหนู เอาอย่างไรดีข้าคงย้ายรังหนีไม่ทันเสียแล้ว สวัสดีค่ะสองสาว สวัสดีค่ะเพื่อนๆก่อนลูก
สวัสดีค่ะ
โอ้โห พี่เชอร์มีนาฬิกาเรือนใหญ่มาก <laughs> ฝากเพื่อนๆกดติดตามไว้ด้วยนะคะเอาวันนี้สองสาวกลับมาทักทายกันเหมือนเดิมค่ะ หลังจากที่ไม่ได้ทักทายเพื่อนๆมาเป็นอาทิตย์เลยนะคะ คิดถึงเพื่อนๆมาก เป็นเพราะว่าสองสาวป่วยนั่นเองแม่ด้วยเช่นกันค่ะ วันนี้ยังไงเสียงแหบๆหน่อยก็ขออภัยนะคะ แต่ว่าวันนี้สองสาวมีนิทานมาฝากเพื่อนๆเหมือนเดิมใช่ไหมคะถ้าอย่างนั้นรีบไปฟังกันดีกว่าค่ะ ไปกันเลยค่ะ เย้ นิทานเรื่องแรกของวันนี้ค่ะเด็กๆนั่นก็คือเรื่องมดกับหนู กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ณ ลานดินแห่งหนึ่ง ที่เป็นที่อาศัยของมดและหนู พวกมันทั้งสองได้สร้างรังอยู่ใต้ดินบริเวณใกล้ๆกัน เจ้าหนู วันนี้เจ้าไม่ออกไปหาอาหารหรอกหรือ เสียงของเจ้ามดได้เอ่ยทักทายหนู ไม่หรอกเจ้ามด ตอนนี้เสบียงของพวกข้าน่ะ ยังเหลือเต็มเลยนะ แล้วเจ้าล่ะเจ้ามด เจ้ากับพวกพ้องไม่ออกไปหาอาหารกันหรือวันนี้ ไปสิเจ้าหนู พวกข้าน่ะหยุดกันไม่ได้หรอกนะ จะต้องคอยเติมเสบียงไว้ตลอด ว่าแล้วพวกข้าต้องไปหาอาหารก่อนนะ เมื่อเจ้ามดได้กล่าวทักทายหนูเรียบร้อย พวกมันก็ได้ออกไปหาอาหารกันตามปกติ แต่แล้ววันหนึ่งท้องฟ้าก็มืดครึ้มเป็นอย่างมาก ฝนได้ตั้งเค้ามาอย่างหนัก โอ้โห วันนี้ทำไมท้องฟ้ามันมืดครึ้มอย่างนั้นนะฮะเจ้ามด ดูสินั่น เสียงของเจ้าหนูได้เอ่ยขึ้นถามเจ้ามดที่อยู่บริเวณใกล้ๆ โอ้ สงสัยพายุใหญ่กำลังจะมาแล้วล่ะเจ้าหนู เอาอย่างไรดี ข้าคงย้ายรังหนีไม่ทันเสียแล้ว พายุฝนได้ก่อตัวขึ้นอย่างรวดเร็ว ทำให้ทั้งหนูและมดต่างตั้งตัวไม่ทัน ฝนก็ตกลงมาอย่างหนัก เจ้ามด หนีเร็วหนีเร็ว น้ำกำลังจะท่วมรังของพวกเรา หนีเร็วเจ้ามด เสียงของเจ้าหนูได้ตะโกนบอกกล่าวภัยที่กำลังมากับเจ้ามด แต่แล้วเหล่ามดทั้งหลายก็หนีไม่ทันเสียแล้ว ช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยพวกข้าด้วย พวกข้าไม่มีทางหนีเลย เสียงมดทั้งหลายต่างร้องขอความช่วยเหลือ เพราะฝนที่ตกหนักนั้นทำให้น้ำท่วมรังของพวกมันอย่างรวดเร็ว ขณะที่เหล่ามดทั้งหลายตะเกียกตะกายเอาชีวิตรอดอยู่ใต้ดินนั้น พวกหนูทั้งหลายต่างพากันขึ้นมาด้านบนดินได้อย่างสำเร็จ ทำให้พวกหนูนั้นไม่เป็นอะไรเลย เมื่อพายุฝนฟ้าได้ผ่านไป มดบางตัวสามารถรอดชีวิตขึ้นมาได้ และเห็นเหล่าหนูทั้งหลายไม่เป็นอะไร จึงสงสัยและถามพวกหนูไปว่า นี่พวกหนูทำไมพวกเจ้าถึงรอดจากน้ำท่วมได้ล่ะฮะ ดูพวกข้าสิตายกันไปเยอะเลย เมื่อหนูได้ยินเช่นนั้นจึงตอบมดไปว่า นี่เจ้ามด ที่พวกข้านั้นรอดชีวิตกันมาได้นะก็เพราะว่าตอนที่พวกข้าสร้างบ้านพวกข้าน่ะทำทางเข้าไว้สองทางอย่างไรล่ะพอน้ำท่วมทางแรกพวกข้าก็รีบหนีออกไปทางที่สองได้ทันพวกข้าทั้งหมดจึงได้รอดชีวิตมาไม่มีหนูสักตัวที่เป็นอะไรเลย เมื่อมดได้ยินคำตอบของหนูก็รู้สึกว่าพวกตนเองนั้นสร้างบ้านผิดเสียแล้วทำให้ครั้งนี้เหล่าบรรดามดทั้งหลายต้องตายลงเพราะน้ำท่วม นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าเราควรเตรียมทางหนีทีไล่เอาไว้เผื่อในทุกๆเรื่องยามฉุกเฉิน ต่อไปเป็นนิทานเรื่องที่สองของวันนี้ค่ะเด็กๆนั่นก็คือเรื่องคนตัดไม้กับเทวดา กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วณหมู่บ้านแห่งหนึ่งซึ่งหมู่บ้านแห่งนี้อยู่ติดกับชายป่าซึ่งชาวบ้านก็มักจะเข้ามาตัดไม้ในป่านี้อยู่เป็นประจำ และวันนี้เองนายกล้า ก็ได้กำลังถือขวานเดินเข้าไปในป่าเพื่อตัดไม้มาสร้างบ้าน วันนี้นะเลิกงามยามดีนักเชียวฝนฟ้าอากาศเป็นใจนักเดี๋ยวข้าจะเข้าไปในป่าตัดไม้สร้างบ้านซะหน่อย เสียงของนายกล้าได้เอ่ยขึ้นและแล้วนายกล้าก็ได้มุ่งหน้าไปยังป่าลึกเพื่อเลือกต้นไม้งามๆมาสร้างบ้านของตนเอง นายกล้าได้เดินเข้าไปจนพบกับลำธารแห่งหนึ่งซึ่งบริเวณแห่งนี้มีต้นไม้ที่อุดมสมบูรณ์ยิ่งนักเหมาะแก่การสร้างบ้านโอ้โหดูต้นไม้แถบนี้สิมันช่างเหมาะแก่การสร้างบ้านนัก เสียงของนายกล้าได้เอ่ยขึ้น ไม่รอช้านายกล้าก็ได้ใช้ขวานที่พกติดตัวมาด้วยตัดต้นไม้ทันที แต่เหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นเมื่อนายกล้านั้นพลาดทำขวานหลุดมือและตกลงไปในน้ำ โอ้ขวานของข้าตกลงไปในน้ำโอ้ยทำอย่างไรดีล่ะทีนี้แล้วข้าจะเอาอะไรตัดต้นไม้ เสียงของนายกล้าเอ่ยขึ้นด้วยความตกใจและในขณะที่นายกล้าคนตัดไม้กำลังนั่งตกใจอยู่นั้นครู่เดียวก็ได้มีเทวดาปรากฏกายขึ้นมาจากในน้ำ ปิ้ง เจ้าหนุ่มน้อยไม่ต้องเสียใจไปหรอกนะเดี๋ยวข้าจะช่วยงมขวานขึ้นมาให้เจ้าเอง เสียงของเทวดาได้เอ่ยขึ้นเมื่อนายกล้าคนตัดไม้ได้ยินเช่นนั้นก็รู้สึกดีใจเป็นอย่างมาก จึงได้ตอบกลับเทวดาไปว่า ขอบคุณขอรับขอบคุณมากท่านเทวดา จากนั้นเทวดาก็ได้หายตัวไปและไม่นานนักก็ได้กลับมาพร้อมกับขวานทองคำ ปิ้ง เจ้าหนุ่มน้อย ขวานเล่มนี้ใช่ขวานของเจ้าหรือไม่ เมื่อนายกล้าคนตัดต้นไม้เห็นเทวดาถือขวานทองคำขึ้นมา จึงได้รีบปฏิเสธไปว่า โอ้ ท่านเทวดา ขวานเล่มนี้ไม่ใช่ของข้าขอรับ ไม่ใช่ของข้า เมื่อนายกล้าพูดจบ เทวดาก็ได้หายตัวไป ไม่นานนักเทวดาก็ได้กลับมาพร้อมกับขวานเงิน ปิ้ง เจ้าหนุ่มน้อย แล้วขวานเล่มนี้ล่ะ ใช่ของเจ้าหรือไม่ เมื่อเทวดาพูดจบ นายกล้าก็ได้ดูขวานในมือของเทวดา แล้วจึงรีบตอบปฏิเสธไปอีกว่า ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ ท่านเทวดา ขวานเงินเล่มนี้ไม่ใช่ของข้า ขวานของข้านั้นเป็นเพียงขวานเหล็กเก่าๆเล่มหนึ่งเท่านั้น เมื่อเทวดาได้ยินดังนั้น จึงได้ยื่นขวานเหล็กบินบินให้กับนายกล้าแล้วถามว่า ถ้าอย่างนั้นขวานเล่มนี้ก็คงเป็นของเจ้าสินะ เมื่อนายกล้าคนตัดไม้เห็นขวานของตนเองจึงรีบตอบไปว่า โอ้ ใช่แล้วขอรับ ใช่แล้ว ขวานเล่มนี้เป็นของข้าขอรับเทวดา เมื่อเทวดาเห็นเป็นเช่นนี้จึงรู้สึกชื่นชมในความซื่อสัตย์ของนายกล้าคนตัดไม้ เทวดาจึงได้กล่าวกับนายกล้าไปว่า พ่อหนุ่มคนตัดไม้ เจ้านี่ช่างมีความซื่อสัตย์เสียจริงเลยนะ เอาละข้าขอมอบรางวัลนี้ให้กับความซื่อสัตย์ของเจ้า ขวานเงิน ขวานทอง ข้ามอบให้เจ้าหมดเลย <laughs> เมื่อนายกล้าได้ยินเช่นนั้นก็รู้สึกดีใจเป็นอย่างมาก จึงได้รีบกล่าวขอบคุณเทวดา โอ้ ขอบคุณมากขอรับท่านเทวดา ขอบคุณมาก หลังจากวันนั้นมานายกล้าก็ได้นำเรื่องนี้ไปเล่าให้กับเพื่อนในหมู่บ้านฟัง ซึ่งเจ้าจอมก็เป็นเพื่อนของนายกล้า เป็นคนที่มีความโลภมากและไม่ซื่อสัตย์ เมื่อรู้เช่นนี้ จึงอยากจะเข้าไปตัดไม้ในป่า เพื่อจะได้ขวานเงินขวานทองคำเหมือนกับนายกล้า ไม่รอช้า เช้าวันใหม่ นายจอมเพื่อนของนายกล้า จึงได้เดินทางเข้าไปในป่าลึกทันที ตรงนี้แน่ๆเลยนะ ที่เจ้ากล้ามันบอกว่ามันเจอเทวดาอยู่ในแม่น้ำน่ะ เสียงของนายจอมได้เอ่ยขึ้น ไม่รอช้า นายจอมก็ได้ลงมือตัดต้นไม้ แล้วแกล้งทำขวานตกลงไปในแม่น้ำ อ๋อ ขวานของข้าตกลงไปในแม่น้ำเสียแล้ว โอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วย แล้วอย่างนี้ข้าจะเอาขวานที่ไหนตัดต้นไม้ เสียงของนายจอมร้องแซงด้วยความเสียใจ ไม่นานนักก็เป็นไปตามแผน ได้มีเทวดาปรากฏขึ้นจากในแม่น้ำ ปิ้ง
นี่พ่อหนุ่มไม่ต้องเสียใจไป เดี๋ยวข้าจะงมขวานขึ้นมาให้เจ้าเอง
เมื่อนายจอมเห็นเป็นเช่นนั้นก็รู้สึกดีใจเป็นอย่างมาก จึงได้รีบตอบกลับเทวดาไปว่า
ขอรับขอรับท่านเทวดาช่วยข้าด้วยขอรับ
และแล้วเทวดาก็ได้หายตัวไป ไม่นานนักก็ได้ปรากฏกายขึ้นพร้อมกับขวานทองคำ ปิ้ง
พ่อหนุ่มขวานเล่มนี้ใช่ขวานของเจ้าหรือไม่
เสียงของเทวดาได้เอ่ยขึ้น เมื่อเจ้าจอมเห็นเป็นเช่นนั้น ก็รู้สึกดีใจเป็นอย่างมาก จึงได้รีบตอบกลับเทวดาไปว่า
ขอรับขอรับท่านเทวดา ขวานเล่มนี้เป็นขวานของข้าขอรับ
เมื่อเทวดาได้ยินเช่นนั้นจึงรู้ทันทีว่าคนตัดไม้คนนี้ไม่มีความซื่อสัตย์จึงได้หายตัวไปพร้อมกับขวานทองคำทันที ปิ้ง เมื่อนายจอมเห็นเป็นเช่นนั้นจึงรู้สึกตกใจเป็นอย่างมาก จึงได้เอ่ยขึ้นว่า
อ้าวท่านเทวดาไปไหนซะล่ะขวานทองคำของข้าล่ะท่านเทวดา
สุดท้ายนายจอมคนตัดไม้เจ้าเล่ห์ก็ไม่ได้ขวานสักเล่มกลับบ้านแม้แต่ขวานของตนเอง นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าคนที่มีความซื่อสัตย์ย่อมได้รับสิ่งดีๆตอบแทน ต่อไปเป็นนิทานเรื่องสุดท้ายของวันนี้ค่ะเด็กๆนั่นก็คือเรื่องจระเข้กับเสือ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ณ หนองน้ำแห่งหนึ่งกลางป่าใหญ่ ที่เป็นที่อาศัยของเหล่าสัตว์ทั้งหลาย ในขณะนี้เองได้มีเจ้าเสือกับจระเข้กำลังสนทนากันอยู่ ซึ่งเจ้าเสือกับจระเข้นั้นต่างก็เป็นเพื่อนรักกันมานาน โดยที่ทั้งเสือและจระเข้พวกมันทั้งสองจะมานั่งคุยกันเป็นประจำที่บริเวณหนองน้ำแห่งนี้ และอยู่มาวันหนึ่ง จระเข้ก็ได้เอ่ยขึ้นมาว่า
นี่เจ้าเสือเจ้ารู้หรือไม่ว่าบรรพบุรุษของข้าน่ะมีการสืบทอดกันมายาวนานกว่าพวกเจ้าอีกนะรู้ไหม
แต่เมื่อเสือได้ยินเช่นนั้นก็หัวเราะออกมาเสียงดังพร้อมกับพูดกับจระเข้ไปว่า <laughs> นี่เจ้าจระเข้ เจ้าจะรู้ได้อย่างไรว่าบรรพบุรุษของเจ้าน่ะสืบทอดกันมาช้านานกว่าบรรพบุรุษของข้านะฮะ ในเมื่อเจ้าก็เพิ่งเกิดได้ไม่นานนะฮะ เมื่อจระเข้ได้ยินเช่นนั้นจึงตอบกลับเสือไปว่า
นี่ดูหลังของข้าสิดูผิวหนังของข้าสิแล้วเจ้าจะรู้ว่าบรรพบุรุษของข้าน่ะทนทานแค่ไหน
เมื่อเสือได้ยินเช่นนั้นจึงตอบกลับไปว่า งั้นเจ้าก็ดูลวดลายบนตัวข้าซะก่อน <laughs> บรรพบุรุษของข้าน่ะก็อยู่มาอย่างช้านานแล้วเหมือนกันนะ <laughs> ทั้งสองจึงต่างโต้เถียงกันไปมาไม่จบสิ้น สุดท้ายทั้งเสือและจระเข้ก็ต่างแตกคอจากการเป็นเพื่อนรักกัน ด้วยการที่โต้เถียงกันเรื่องบรรพบุรุษที่ทั้งสองก็ต่างไม่รู้เลยว่า ความจริงแล้วบรรพบุรุษของผู้ใดที่สืบทอดกันมาอย่างช้านานกว่ากัน นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า เรื่องที่เราไม่รู้จริง เราไม่ควรนำมาพูด ทานจบเรียบร้อยค่ะเพื่อนๆ ดูสองสาวสิคะ โอ้โห เพิ่งหายจากไข้ค่ะ <laughs> ฝากเพื่อนๆกดติดตามไว้ด้วยนะคะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ มีความสนุกนิทานดีๆมาฝากแบบนี้อีกแน่นอนค่ะสองสาวบ๊ายบายเพื่อนๆก่อนลูกบ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ จุ๊บๆค่ะ